เอเหมือนจะรู้สึกว่าในหมู่บ้าน เค เค นี้มันจะมีโบสถ์อยู่นะแต่จำไม่ได้ว่าโบสถ์มันอยู่ไหนสิมันเดินผ่านอยู่เนี่ยเออในหมู่บ้าน เค เค เนี่ยเอว่าจะมาขอพรสักหน่อยนึงโอ้โหไอ้นี่ไงใช่หรือเปล่าวะเนี่ยเอ้ยหรือว่าจะไปตรงนั้นว่าโบสถ์ใช่หรือเปล่าเฮ้ยน่าจะใช่นะเนี่ยเออโอ้ยใช่จริงด้วยใช่จริงด้วยโบสถ์จริงด้วยดูสิทุกคนไม่ใช่โบสถ์จริงด้วยโอ้โหแต่มันดูร้างไงไม่รู้เหมือนจะไม่มีใครอยู่ข้างในหรือเปล่าวะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ต้องมาขอพรก่อนแล้วกันเฮ้ยโอ้ยทุกคนเดี๋ยวนั่งได้ไหมเนี่ยนั่งไม่ได้ด้วยโอ้โห โอเคก็พระเจ้าทั้งหลายผมขอพรด้วยนะช่วงเนี้ยผมยอดวิวตกแล้วผมทำอะไรไม่ได้เลยผมยอดวิวตกมากๆเลยผมขอร้องล่ะขอให้ยอดวิวขึ้นนะผมขอร้องจริงๆตอนเนี้ย ผมไม่มีทางที่ทำอะไรแล้วอ่ะผมไม่เหลือยอดวิวแล้วนะขอร้องแล้วนะตอนเนี้ยยอดวิวผมตกมากๆเลยพระเจ้าผมขอร้องให้ยอดวิวผมขึ้นนะสาธุสาธุโอ้ยไม่รู้ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะครับขอให้พระเจ้าแบบขอให้พระเจ้าแล้วฟังคำพูดของเรานะเออจะว่าไปเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหขอพรปุ๊บฝนตกปั๊บเลยเหรอเนี่ยเราจะกลับบ้านไงวะเนี่ยโอ้โหเดินมาแท้ๆให้ตายเถอะเดี๋ยวเอ้ยทั้งที่ฝนตกแบบนี้เอาไงดีวะทุกคนเออเอาไงดีอะตอนนี้ผมไม่รู้ว่าทำไงดีแล้วพระถ้าผมแบบกลับบ้านตอนนี้ผมต้องป่วยแน่ๆเลยอะเออเดี๋ยวพักในโบสถ์นี้ก่อนแล้วกันนะโอ้โหในโบสถ์นี้ก็มีแบบเนี่ยพระผู้เป็นเจ้าของ Minecraft อยู่นะครับทุกคนนะขอยอดวิวผมขึ้นนี่คืออะไรอะไม่มีอะไรอยู่ข้างล่างด้วยอะข้างล่างรูปปั้นมีอะไรสักอย่างด้วยทุกคนแล้วก็เออเราไม่รู้จะไปไหนละเออลองไปสำรวจดีไหม <laughs> เราขอขอดื้อลงไปสำรวจดีไหมเออขออนุญาตนะครับพระเจ้าครับผมขออนุญาตลงไปสำรวจได้ไหมอ่ะโอ้ไม่เป็นไรหรอกมั้งเขาคงไม่ว่าอะไรหรอกเออเอ้ยมีประตูอะไรอ่ะเอ้ยเดี๋ยวนี่คือประตูอะไรอ่ะเดี๋ยวดิอยู่ดีจะมีประตูอะไรอยู่ตรงนี้เฉยเลยวะเนี่ยแล้วเราขึ้นไปไม่ได้แล้วด้วยเอ้าลงมาแล้วขึ้นไปไม่ได้เอาไปหน้าดื้อลงมาเลยให้ตายเถอะโอ้โหเอ้ยเอาไงดีทุกคนตอนนี้ผมแบบไปไหนไม่ได้แล้วเออไปไปไปต้องเปิดประตูแล้วไปต่อแล้วกันเอ้ยเดี๋ยวเอาเอาเฮ้ยเรามาโผล่ที่ไหนวะเนี่ยทุกคนเออเอางี้แล้วกันเดี๋ยวผม save ก่อนเลยแล้วกันเหมือนว่าเราจะเข้ามาในที่ไหนสักที่นะครับทุกคนนะหรือว่าน่าจะเป็นใต้โบสถ์หรือเปล่าโอ้โหแล้วกลับไม่ได้ซะด้วยให้ตายเถอะอยู่ดีก็ warp มานี่หรือว่าพระเจ้าเขาส่งเรามาอยู่ตรงนี้วะทุกคนแล้วเราต้องฝ่าด่านการทดสอบของพระเจ้าไปให้ได้งั้นเหรอเฮ้ยอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับทุกคนนะเออว่าน่าจะใช่นะครับทุกคนโอ้โห เราต้องฝ่าด่านการทดสอบของพระเจ้ากันเหรอเดี๋ยวเอ้ยโอเคได้เลยครับเออถ้าพระเจ้าให้ด่านการทดสอบผมผมก็จะรับไว้โอเคแล้วผมก็อยากจะยอดวิวขึ้นปุ๊บแล้วก็เอ้ยจิ๊บปุ๊บโอเคโอ้โหในโบสถ์นี้มันแบบอะไรเก่าอะไรขนาดนี้วะเนี่ยโอ้โหมีใยแมงมุมเพียบเลยทุกคนแล้วก็มีที่ save โอเคเออตรงนี้เหมือนจะมีด่านโดดอีกแล้วนะครับทุกคนนะแต่มันจะยากขึ้นนิดหน่อยโอ้โหไม่นิดหน่อยละเออแล้วก็โดดไปทางนี้โอเคแล้วก็ไปไหนวะเนี่ยจิ๊บปุ๊บปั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 ๊บเอ้ยเอ้ยนั่นแน่แล้วเราจะไปไหนอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงโอเคเฮ้ยเกือบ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 แล้วก็โดดไปโอเคแล้วก็แล้วก็ต้องโดดไปตรงนี้นะฮะทุกคนแล้วเราก็ต้องปึ๊บปั๊บติ๊บปั๊บดีเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวเอ้ยผมก็คิดว่ามันจะยากนะมันง่ายๆชิวๆเองปึ๊บโอเคเหมือนว่าถ้าเราฝ่าด่านการทดสอบพระเจ้าเขาจะแบบอวยพรให้เรานะครับทุกคนนะโอ้ถือว่าดีถือว่าดีเอออุ้ยมีสองฝั่งให้เราไปแบบผมว่าผมไปฝั่งยากดีกว่าเผื่อพระเจ้าเขาจะแบบจะให้เราแบบเออนี่ไงเผื่อจะให้พรผมเพิ่มนะครับทุกคนนะไปฝั่งยาก จริงๆเราโดดมาฝั่งนี้ก็ได้นะชิวๆเลยโอเคแล้วก็โอ้อันนี้ยากจริงมีบันไดด้วยเฮ้ยจุ๊บปุ๊บดีอันแน่ๆชิวๆอะครับปะโดเฮ้ยจุ๊บปุ๊บดีโดดขึ้นครับผมฮ่าโดเอ้ยทำอะไรผมไม่ได้หรอกเอ้ยเหมือนจะมีชุดตรงนี้ด้วยว่ะโอ้ อันนี้คือชุดของสาวกของพระผู้เป็นเจ้าก็เหรอว้าวถือว่าดี save ครับผมแล้วก็โอ้โห <laughs> ยังจะมีให้ไปต่อยเลยเนี่ยโอ้โหพระเจ้าที่แบบให้ด่านมาเยอะมากเลยทุกคนแต่เราต้องฝ่าไปให้ได้นะครับทุกคนนะเพื่อที่พรของเราจะกลายเป็นจริงเฮ้ยจุ๊บปุ๊บนี่เรียบร้อยแล้วก็มาตรงนี้นี่แน่นั่นแน่ชิวๆครับผมชิวๆอ้าวดูเฮ้ยนะเราจะผ่านไปอย่างนี้มันก็สบายเกินไปอ่ะขอยากกว่านี้ได้ไหมครับ <laughs> ขอยากกว่านี้ได้ไหมครับผมเฮ้ยอันนี้ผมล้อเล่นนะ <laughs> เออปุ๊บเฮ้ยเหมือนจะมีอะไรข้างในนี้อ่ะเฮ้ยนี่เป็นห้องอะไรสักอย่างทุกคนเป็นห้องโล่งๆใหญ่ๆนะครับทุกคนนะมีอะไรเอ๊ะมีกล่องด้วยว่ะเออในกล่องไม่มีอะไรเลยเดี๋ยว <laughs> ทำไมกล่องว่างแบบนี้วะเนี่ยเออในกล่องเนี้ยในกล่องนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับทุกคนเนี่ยนี่ก็ไม่มีอะไรเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยไม่มีอะไรสักอย่างเลยเหรอแล้วประตูไปไหนอะเหมือนว่าจะมีประตูไปต่อตรงนี้นะครับทุกคนแต่มันมันต้องหาทางเปิดตรงไหนเหรอเหมือนเราจะต้องหาทางเปิดแถวนี้นะครับทุกคนนะมันต้องหาทางเปิดประตูนี้ให้ได้ไม่งั้นเราก็ต้องหากล่องที่มันมีคันโยกอะแต่กล่องดูทุกกล่องแล้วมันก็ไม่มีคันโยกสักอันนะเออหรือว่าเราจะดูอันไหนดีนะเอ้ยไอ้ดีมีอะไรมีกล่องด้วยอุ้ย โอโดไอ้กล่องลับขนาดนี้มันยังไม่มีอะไรอีกเหรอวะเนี่ยโอโดเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันแน่โอ้ยอุ้ยคันโยกตรงไหนอะเฮ้ยไอ้ไว้เฮ้ยผมนึกว่ามันจะเปิดตรงนี้แต่มันนั้นเปิดตรงนี้คืออะไรวะเนี่ยในนี้มีอะไรอ่ะเฮ้ยมีกล่องตรงนี้ด้วยเฮ้ยเหมือนในกล่องนี้มันจะมีไอเทมศักดิ์สิทธิ์อะไรสักอย่างหรือเปล่าทุกคนลองเก็บดูปุ๊บเอาเอ้า เฮ้ย แล้วเรามาโผล่ไหนวะเนี่ยโอ้โหเฮ้ยเรามาโผล่ในโบสถ์นี่เดี๋ยวนี้มันคือโบสถ์อะไรอะดูดิมันดูศักดิ์สิทธิ์กว่าอันที่แล้วนะครับทุกคนหรือว่าเขาย้ายจะมาทำโบสถ์ตรงนี้วะเฮ้ยถือว่าดีถือว่าดีเรามาขอพรนี่ก็ได้นะเออพระผู้เป็นเจ้าครับผมขอร้องนะขอให้พรของผมกลายเป็นจริงด้วยเถอะนะผมขอร้อง ผมไม่มีอะไรจะเสียแล้วเฮ้ยไม่ได้เออในนี้มันจะมีอะไรไหมเราต้องสำรวจดูอะไรสักอย่างในโบสถ์นี้หรือเปล่าเพราะว่าเราต้องตามหาคนที่อยู่ในโบสถ์นี้นะครับทุกคนเออมีอะไรปะมันจะไม่มีอะไรเนี่ย <laughs> มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยให้ตายเถอะเออหรือว่าอยู่ตรงนี้วะไม่ใช่นี่ทองมีทองด้วยเหรอโอ้โหเอ้ยนี่ไงมีทางลงโอ้ยตรงนี้มีทางลงด้วยว่ะแล้วก็มีกล้องอีกแล้วว่ะทุกคนนี่น่าจะเป็นคัมภีร์คำสอนของพระผู้เป็นเจ้ากดไปเลยโอ้โหเดี๋ยวเด้พระเจ้าโอ้โหส่งผมมาอยู่ที่ไหนอีกแล้วเนี่ยให้ตายเถอะโอ้โหพระเจ้าทำไมส่งผมมาอยู่ตรงนี้เนี่ยผมยังไม่อยากจะตายโอ้ยโอเคเหมือนว่าเราจะต้องฝ่าด่านของพระเจ้าไปอีกแล้วนะครับทุกคนนะโอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็โดดไปยังโดดได้อยู่ยังชิวๆอยู่ยังชิวๆอยู่อ่ะโดเอ้ยนี่แล้วก็โดดไปโอ้โห ด่านโคตรอลังการเลยทุกคนดูดิมีทั้งเพชรทั้งมรกตโอ้โหอย่างเยอะเลยอ่ะโอ้โหนี่อะไรวะเนี่ยเด้งดึงเหรอนี่มันด่านเด้งดึงเฮ้ยจ้ะโอเคปุ๊บปุ๊บแล้วก็เด้งดึงโอเคแล้วก็เฮ้ยจ๊ะปุ๊บอืมแล้วก็จ๊ะปุ๊บนี่ได้อยู่แล้วก็เราไม่สามารถที่จะวิ่งโดดได้นะครับทุกคนนะเราต้องแบบอยู่แบบใกล้ๆแบบนี้แล้วก็โดดได้ปุ๊บแบบนี้เลยแล้วก็เอ้ยเอาอ๋อเราต้องเด้งดึงไปตรงนี้แล้วก็ฝั่งนี้เหรอโอเคได้ครับผมเด้งดึงปุ๊บจ๊บนี้เรียบร้อยอะโดเอ้ยจะว่าไปเรายังไม่ตายสักตัวเลยเนี่ยโอ้โหมันเป็นไปได้ไงวะ เราไม่โคตรเก่งเลยว่ะเฮ้ยไปไอ้นี่ไงพูดปุ๊บตายปั๊บโอ้ยไม่นะโอ้โห อะไรวะเนี่ยอ่าแม่ตรงนี้เราต้องแก้แค้นให้ได้นะครับทุกคนนะเฮ้ยจะปั๊บนี่ตรงนี้แล้วก็มันจะไปยังไงวะเนี่ยทุกคนผมจะไปไงดีอ่ะเออมันไปไม่ได้เนี่ย เนี่ยมันไปไม่ได้ถ้าเราปล่อยปุ๊บมันก็ตกปั๊บเลยอ่ะเอาไงดีวะเนี่ยโอ้โหร้อนเดี๋ยวถอดชุดก่อน เดี๋ยวชุดมันพังก่อนทุกคนเอาไงดีอ่ะเออจะว่าไปอันนี้มันวางวางได้ป่าวะไม่น่าจะวางได้อยู่มั้งลองดูลองดูลองดูเฮ้ยจ๊บปุ๊บนี่โอเคแล้วก็มันวางได้ป่าวะเฮ้ยวางได้โอเคนี่ไง <laughs> อะไรวะเนี่ยชิวๆโดเอ้ยวางได้วะทุกคนถือว่าดีผมไม่ได้โกงนะมันมีของอยู่ในตัวอยู่แล้วมันเป็นพรมของเราโอเคแล้วก็เฮ้ยจะวางได้วางได้นี่แน่เฮ้ยจ๊บปุ๊บดีแล้วโอเคแล้วก็ เออไปถึงไหมโอเคถึงอยู่อ่าเรียบร้อยครับทุกคนในที่สุดเราก็ผ่านแล้วนะครับแล้วก็เราต้องลงไปฝั่งนี้งั้นเหรอในนี้เหมือนจะโอ๊ยตัวอะไรวะเนี่ยตัวอะไรวะเนี่ยทุกคนดูดิไอ้ตัวอะไรอ่ะเดี๋ยวใจเย็นพี่ใจเย็นเออในนี้มีกล่องกล่องมีอะไรโอ้โหมียามียาแล้วก็บันไดเอออะไรอะยาการหายใจเหรอเฮ้ยเดี๋ยวดิใจเย็นดิเหมือนว่าเราจะต้องล่อมันแล้วก็เราหนีไม่ได้นะครับแล้วก็เออใส่บันไดลงไปงั้นเหรอโอเคเหมือนว่าเราจะล่อมันไปได้แล้วแล้วก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บบันไดบันได ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไอ้เดี๋ยวก็ปุ๊บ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 โอ้ยเจ็บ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 พี่พี่พี่ขอโทษดีแด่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 ขึ้นมาไม่ได้ละสิ เฮ้ยเรียบร้อยทุกคน save ครับผมอุ้ยเหมือนตัวนี้มันจะไล่กัดเรานะครับทุกคนนะโอเคแล้วก็โอ้โห ก็ว่าอยู่ให้ยาหายใจใต้น้ำมาเพื่ออะไรนี่เองนี่ไงเราต้องหาอะไรสักอย่างในหมู่บ้านแห่งนี้นะครับทุกคนนะมันเป็นหมู่บ้านที่มีน้ำท่วมแล้วก็ในในบ้านหลังนี้มีกล่องด้วยว่ะเห็นปะเออเดี๋ยวขอขอเข้าไปดูในกล่องก่อนกล่องจ้าพี่มาแล้วจ้าเอาทางเข้าอยู่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยว <laughs> ทางเข้าอยู่โอ้ยทางเข้าอยู่นี่เดี๋ยวเว้ยโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่านะครับว่ามันมีกล่องอะไรอยู่ข้างบนนะเอ๊ะปุ๊บไม่มีอะไรเลย กล่องเปล่ากันเหรอแล้วในเนี้ยมีอะไรปะอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับทุกคนเอ้ยเราเหมือนเราจะต้องหาอะไรสักอย่างในนี้หรือเปล่าเอในนี้มีอะไรมีตลาดเหรอเออเหมือนว่าเดี๋ยวผมนี่ไงมีประตูตรงนู้นทุกคนมีประตูตรงนู้นโอเคเดี๋ยวเราไปดูประตูตรงนู้นดีกว่าว่ามันมีอะไรให้เราสำรวจได้นะครับทุกคนนะเออเหมือนรู้สึกว่ามันจะเป็นประตูเหล็กใช่ปะเหมือนว่าเราต้องหาคันโยกนะครับเพื่อที่เราจะเปิดประตูเหล็กอันนี้ให้ได้นะฮะทุกคนโอ้โหเอ้ยหาคันโยกในหมู่บ้านงั้นเหรอโอ้มันเป็นงานที่ยากลำบากมากเลยนะคันโยกในหมู่บ้านเนี่ยโอ้โหนี่มันคือบ้านเตาเผาดีกว่าโอเคดูดิในนี้มีหรือเปล่าโอ้มีดาบด้วยโอเคสวยสวยครับพี่สวยครับพี่โอ้มีดาบให้เราด้วยเป็นดาบติดพิษซะด้วยนะแล้วก็เอ่อคันโยกอยู่ไหนวะเนี่ยคันโยกมันต้องอยู่ในบ้านหลังไหนหลังนึงนี่แหละทุกคนเพราะว่ามันมีคันโยกอยู่ในนี้เออมีปะไม่มีว่ะอันนี้มันห้องสมุดงั้นเหรอในบ้านหลังไหนวะเนี่ยทุกคนหรือจะเป็นบ้านกลางไอ้บ้านหลังนี้เรายังไอ้หลังนู้นป่ะหลังนู้นป่ะเออหลังนี้แน่ๆเลยทุกคนบ้านหลังนี้เรายังไม่สำรวจเลยทุกคนเพราะว่าหลังอื่นผมสำรวจหมดแล้วนะเออหลังนี้ <laughs> ทางเข้าอยู่ไหนวะเนี่ยพี่มีทางเข้าอยู่ไหนเอ๊ะเหมือนเราจะเจอทางเข้าแล้วทุกคนนี่ไงทางเข้าอยู่นี่โอ้ยนี่อะไรอ่ะเอ้ยดูดิมีชั้นรองเท้าด้วยทุกคนมีชั้นรองเท้าแล้วก็ตู้เซฟนี่ไงเจอแล้วแล้วก็มีอะไรเล่าบ้างไหมเนี่ยให้ถามจริงเถอะโอ้โห ไม่มีอะไรเลยเหรอในชั้นรองเท้าก็ไม่มีอะไรทุกคนเฮ้ยโอ้จะงกเกินไปแล้วดูดิคนจะแบบแบบไม่ให้อะไรเราเลยทุกคนดูดิอย่างแย่เลยให้ตายเถอะโอ้โหเอ้ยแล้วก็เราต้องไปฝั่งนี้นะฮะทุกคนนะเดี๋ยวไปฝั่งนี้แล้วก็เราก็จะเปิดอันนี้แล้วเราก็จะไปต่อนะครับทุกคนเปิดประตูไปต่อได้เลยเดี๋ยวมาเลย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 ดิปุ๊บแล้วก็นี่แน่เปิดแล้วโอเคเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวชิปละ <laughs> ลืม save ชิปละไกลกันไปด้วยเออเอา มีผีตรงนี้ว่ะทุกคนผีเออนี่ไงเรามีดิเฮ้ยจะปั๊บโอ้ยพี่ใจเย็นดิผีอ่าโอ้แล้วมาโผล่ไหนวะเนี่ยโอ้ไม่นะ <laughs> เราโผล่โคตรไกลเลยเฮ้ยฮันแน่โอเค save ไปเลยแล้วกันทุกคนโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> อะไรวะเนี่ยกูถามจริงกูทำแบบทำอะไรวะเนี่ย <laughs> อ่า เอาแล้วมันเกิดไหนวะเนี่ยเฮ้ยทุกคนในเมื่อแล้วมันเกิดไม่ได้ใช่ไหมดิผมทุบไปเลยแล้วกันแล้วก็เฮ้ยจะปุ๊บวิ่ง อะไรวะเนี่ยถามจริงเถอะแล้วก็โดดขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นไปนี่เรียบร้อยแล้วก็ผมว่าผมต้อง save ตรงนี้ดีกว่าไหมเออตรงนี้น่าจะ save ได้อยู่นี่เรียบร้อยเรียบร้อย โอ้ย save โอเคเออจะปุ๊บวาง save โอเคเรียบร้อยฮันแน่ไอ้พวกผีนี่แหละนี่แหละเอาดิก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับผีกันเหรอเออเหมือนเราใส่ชุดก่อนก่อนนี่ไอ้ไรผีเหรอผีละฮะผีติดพิษไปซะนี่เจอมนต์ดำมนต์ดำมนต์สะกดนี่แหละฉันจะเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลบอกได้เลย <laughs> ให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอหลงไหลนะครับทุกคนนะเป็นไงล่ะเจอเป่าคาถาใส่ผีผีตายเลยทุกคนอ่ามาดิก็มาดิครับผีนี่แหละผีผีก็ผีก็ผีดิอ่ะ <laughs> ผมรู้สึกว่าผีมันเก่งนะแต่แบบ ผมว่า เออ เอาดิตายยากตายเย็นจริงๆเลยผีตัวนี้เนี่ยเอ๊ะเหมือนว่าผมจะหลงป่าแล้วเนี่ยโอ้โหไอ้ป่านี่โอ้โหเดี๋ยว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 พี่ใจเย็นใจเย็นผีโอ้ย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  โอ้ยมันตีไม่โดนว่ะมันเหมือนมันโดน damage แล้วมันไม่โดน damage ซ้ำซ้อนอ่ะทุกคนคือเข้าใจปะเออก็มาดิครับมาดิ มาไม่ได้ละสิมาไม่ได้อันแน่มาไม่ได้ว่ะทุกคนมาไม่ได้นี่แหละนี่แหละ อติ โอ้ย มันตีไม่ได้เนี่ยเออเป็นไรวะเนี่ยเออเออ เออ เออมันไส้เอาเด้อเว้ยไอ้ผีเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคไปเดี๋ยวเราต้องไปต่อนะครับทุกคนนะมีอีกแล้วผีผีมีอีกแล้วทุกคนเราต้องรอดมา นี่เนี่ยนี่แน่นี่แหละตีไม่โดน มันมันตีไม่โดนดีแหละเรียบร้อยอะโอ้ยเมื่อเราตีโดนเท่านั้นแหละนะแกก็เสร็จฉันงั้นแหละอืมแล้วก็เหมือนมันจะมีอะไรตรงนู้นเออพูดผีมีทางขึ้นว่ะมีทางขึ้นทุกคนมีทางขึ้นว่ะโอเคปึ๊บปึ๊บโดดไปโดดไปแล้วก็นั่นแน่มีทางไปตรงนี้แล้วก็มีที่ save โอเคเหมือนว่าเราจะเอาที่ save ตรงนี้แล้วก็ไปต่อเลยแล้วกันนะครับทุกคนโอ้โห มีที่โดดอีกแล้วกันเหรอโอเคมีที่โดดปุ๊บโดดไปโดดไปจะปุ๊บโอ้ยเนี่ยโคตรรีบ <laughs> <laughs> รีบเกินไปก็ไม่ดีทุกคนโอเคโอ้ไม่นะเหมือนว่าที่นอนอันนี้มันจะไม่ save ให้เรานะครับทุกคนโอเคเปิดแล้วก็ปึ๊บปึ๊บแล้วก็เดินไปเลยนี่เรียบร้อยแล้วก็ ผมว่าผมจะอืมเอาไปแล้วก็ค่อยๆโดดไปนี่โอเคเหมือนว่าจะมีที่ save ตรงนู้นเอาแล้วจะทุบมาทำไมว่าเตียงให้ตายเถอะเออเฮ้ยจ้ะโอเคแล้วก็วางไปเลยแล้วก็ save ได้นี่แน่แน่แล้วก็ไปเลยนี่ save ครับผมแล้วก็ตรงนี้นี่แล้วก็โดดไป เหมือนว่าถ้าเราโดดไปฝั่งนี้มันจะได้หรือเปล่าไม่ได้เออเอาไงดีวะเนี่ยเหมือนว่าเราจะต้องเด้งดึงไปนู้นเหรออ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเนี่ยโดดไปตรงนี้แล้วก็หนีขึ้นไปได้โอเค โคตรเก่งท้องเลยทุกคนบอกตรงแล้วก็ตรงนี้เหมือนว่าเราจะต้องโดดเด้งดึงไปตรงนู้นใช่ไหมเด้งดึงโอเคแล้วก็นี่แหน่เรียบร้อยแล้วก็โดดไปจึ๊บโอเคแล้วก็โอ้ แล้วทำไงวะเนี่ย โอเคได้อยู่ได้อยู่อ๋อแบบนี้นี่เองอ่ะปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวเราต้องดูริมตัวไปปุ๊บนี่ไงเรียบร้อยโอเคโอ้ยเจ็บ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 แล้วก็ตรงนี้อืมมีบันไดเอ้ยบันไดบันไดปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวผมแปะบันไดกันเอ่อสองโอเคปุ๊บนี่เรียบร้อยท่านแน่แกทำอะไรทำอะไรฉันไม่ได้หรอกบอกได้เลยเด็ไปได้เลยชิวๆครับผมชิวๆครับผมปุ๊บแล้วก็ไปต่อโอ้ยเจ็บเจ็บ อะไรวะเนี่ยอยู่ดีหัวติดหรืออะไรสักอย่างทุกคนเออแล้วฝั่งนี้แล้วก็เหมือนว่าเราจะต้องจะ ดีแดโอเคแล้วก็บันไดเราเยอะทุกคนบันไดเราเยอะจึ๊บปุ๊บแล้วก็โอ้ตัวนี้ combo combo โดดยาวโดดยาวโอ้ยตรงนี้เกือบแล้วปุ๊บแล้วก็โดดไปโดดไปนี่เรียบร้อยแล้วก็ไอ้จึ๊บปุ๊บนี่แน่เรียบร้อยแล้วก็ตัวอะไรวะน่ะอย่าบอกนะมันคือข้ารับใช้ของผู้เป็นเจ้ากันเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดิเหมือนมันจะมีคนที่โดนจับไปด้วยนะครับทุกคนโอ้ว่าแล้วทำไมพรเราไม่ค่อยได้ผลนี่ไงโอ้มันมีปีศาจไปแบบจับพระผู้เป็นเจ้าของเราไปหรือว่ามันจับใครวะนะทุกคนโอเคอย่างน้อยถ้าเราช่วยพวกนั้นนะครับทุกคนนะเราก็จะได้ความดีความชอบนะครับทุกคนแล้วก็โอ้ยเจ็บเจ็บโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่พี่เก่งไปปะเนี่ยเก่งไปเก่งเกินขอโทษ อ่ะ เฮ้ย เกินไปปะเนี่ยมาดิก็มาดิครับนี่ติดไฟไปเลยติดไฟไปเลยติดไฟไปเลยนี่แน่นี่อะไรครับอะไรครับติดไฟไปเลยติดไฟไปเลยนี่แน่มาดิปุ๊บก็ <laughs> อ่า เฮ้ยมันแบบตีแบบมันไม่ใช่มันตีไปเข้านี่แหละเออติดไฟติดไฟไปเลยติดไฟไปเลยเดี๋ยวไปช่วยคนก่อนไปช่วยคนก่อนทุกคนไปช่วยคนก่อนอุ้ยสวัสดีสวัสดีทุกคนผมไปช่วยแล้วผมไปช่วยจากปีศาจตัวนั้นแล้วโอเคนี่เป็นไงบ้างเนี่ยเด็กๆไอ้เด็กๆเหรอเฮ้ยมีเด็กๆตรงนี้ด้วยป่ะทุกคนแล้วก็เออผมรู้สึกว่าโอ้โห เราต้องฝ่าตรงนี้ไปด้วยเหรอโอเคมันแบบ โดนไฟลุกทุกคนนะแกต้องโดนไฟลุกไปจนตายไอ้มารศาสนาไอ้พวกชั่วนี่แหละบอกกันได้เลยนะว่าแกต้องตายในวันนี้นี่แหละนะ โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวนี่แหละมาดิ นี่แหละเออ เอ้ยตีเข้าไปตีเข้าไปตีเข้าไปนี่แหละนี่แหละโอ้โห มันถึกจังวะทุกคนนี่แหละเอาโดดลงลาวาไปมันไม่ลงลาวานี่ไงโอ้โหตีโคตรนานกว่าจะตายโอเคโอ้ในที่สุดเราก็ช่วยเด็กๆได้แล้วนะครับทุกคนนะแล้วก็เราต้องเอาของให้เด็กเหรอเอ้ยเอาสวัสดีพวกนายเออปุ๊บปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวผมต้องเอานี่ใส่ใช่ไหมหนึ่งอันโอเคปุ๊บแล้วก็อันนี้ด้วยใส่ไปเลยหนึ่งอันโอเคแล้วก็ตัวนี้ด้วยใส่ไปเลยหนึ่งอันนี่แน่เหมือนคนเนี้ยเอาแล้วคนนี้ไม่ไปเหรออ่าช่วยหนูด้วยเอาแล้วคนนี้ไม่ไปอะทุกคนดูดิมันกดไปไม่ได้อะดูดิกดไม่ได้เลยเดียเอ้ยมันไม่ได้วะเอ้าน้องหายไปไหนวะเนี่ยเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวอย่าบอกน้องๆเป็นผีอ่ะโอ้ยไม่นะทุกคนโอเคมามาอย่างน้อยก็ได้ช่วยสามคนนี้หรอวะตามมาตามมาน้องๆน้องทั้งหลายตามมานี่เลยตามมานี่เลยเดี๋ยวจะพาออกจากป่าจากที่นี่นะโอ้โหเอ้ยทำไมแบบมันอยู่ดีมันมีคนอยู่ในนี้เฉยเลยวะเนี่ยให้ตายเถอะนะโอเคเหมือนว่ามันจะมีประตูตรงนี้ทุกคนปุ๊บเป็นไงบ้างอุ้ยนี่ไงแล้วเราก็มาโผล่ข้างหน้าโอเคเฮ้ยอย่างน้อยเราก็ช่วยเด็กๆได้นะครับแล้วก็เด็กๆไปไหนไม่รู้ <laughs> โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้ช่วยเด็กๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนั้นพระเจ้าก็น่าจะให้พรเรานะครับทุกคนผมคิดว่านะ <laughs> โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ผมต้องขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันไว้เจอใหม่คลิปหน้านะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้โคตรงงเลยเนี่ยเออพระเจ้าเขาจะให้พรเราหรือเปล่าก็ไม่รู้ทุกคนสำหรับวันนี้ bye bye นะครับทุกคนเย้